สวัสดีครับ ผมเลิศชายภาชีรัตน์ครับ หรือนายช่างไร้เหลือ วันนี้ครับ ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มีความสำคัญ และก็อาจจะสำคัญเกือบที่สุดเลยครับ ของงานระบบไฟฟ้าของเรา นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแผงสวิตช์ไฟฟ้า อุบัติภัยทางไฟฟ้าทั้งหมด เท่าที่ผมพอจะรับทราบมาเกือบ80%-90%เลยครับ ก็มักจะเกิดที่แผงไฟฟ้าตรงนี้ ในฐานะที่ทำอาชีพรับเหมาฮะและอยู่ในวงการแวดวงวิศวกรรมมานานเนี่ย ผมก็จะพบปัญหาส่วนหนึ่ง ที่เกิดเกี่ยวกับแผงสวิตช์บอร์ดไฟฟ้าตรงนี้ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งครับ แน่นอนครับ การติดตั้งตัวแผงสวิตช์ไฟฟ้านี้เนี่ย ก็มีความหลากหลายมากเลยครับ ตามประสบการณ์ตามความชำนาญของช่างของแต่ละคน ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก แล้วก็มีมายาวนาน แต่วันนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ สิ่งนั้นก็คือทางสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยหรือทาง TEMCA เราได้ทำคู่มือการติดตั้งแผงสวิตช์ไฟฟ้าขึ้นมาครับ เพื่อให้การติดตั้งแผงสวิตช์ไฟฟ้ามีมาตรฐาน แล้วก็เป็น standard ที่คล้ายๆกันเหมือนกันหมด เพื่อนำไปใช้งานอย่างเป็นระบบ แล้วก็วันนี้ผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งมาครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นอาจารย์ เป็นผู้ออกมาตรฐาน เป็นผู้เสียสละหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับวงการไฟฟ้าบ้านเรา จะมาชี้แจงแล้วก็จะมาบอกเล่าถึงที่มาที่ไปของคู่มือฉบับนี้กันครับ สวัสดีครับพี่ลือชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณลือชัยทองดินครับ ปัจจุบันเป็นประธานสาขาไฟฟ้าของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากๆครับของตัวพี่ลือชัยเองฮะในการออกมาตรฐานการติดตั้งระบบไฟฟ้าเล่มใหม่ล่าสุดด้วย ดังนั้นคุณลือชัยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทราบเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของแผงสวิตช์ไฟฟ้าครับ พี่ลือชัยครับที่ผ่านๆมาครับจากที่พี่เคยทำงานมาเลยฮะพี่เคยเห็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางแผงสวิตช์ไฟฟ้าอย่างไรบ้างไหมครับพี่
ครับปัญหาก็คือว่าเรามีผู้ผลิตมากมายในบ้านเรา มีทั้งของที่ผลิตเอง ในประเทศมีทั้งของที่ เป็นไปตามมาตรฐานสากล ก็คือผลิตตามมาตรฐานต่างประเทศ เพราะฉะนั้นความหลากหลายเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาว่าเวลาผู้ ที่จะไปติดตั้งเนี่ย ก็จะ ต้องมาทำความเข้าใจนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วิธีการในการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กำหนดขนาดพื้นที่ในการติดตั้ง นะครับอันเนี้ยมันหลากหลายแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่า มันจะต้องติดตั้งให้ถูกต้องตามมาตรฐานแล้วก็ ให้สามารถใช้งานได้ดีตามที่ได้ออกแบบไว้นะครับ
อ๋อคือปัญหาคือความหลากหลายใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับทีนี้ ก็ โอเคก็เลยมีความต้องการทำอย่างไรที่จะให้ความหลากหลายนั้นเนี่ย มันคล้ายๆกัน
ครับ
หรือเท่าๆกันจริงไหมครับเพื่อให้ลดความขัดแย้งแล้วก็สามารถการติดตั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพคราวนี้การจัดทำคู่มือฉบับนี้ครับพี่เริ่มต้นรวบรวมผู้ส่วนเกี่ยวข้องมีใครบ้างอะครับที่จะมาทำคู่มือนี้ร่วมกันนะครับ
ครับ คือแน่นอนครับเราก็ต้องดูว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง ประการแรกเลยก็คือจะต้องมีผู้ออกแบบ
ผู้ออกแบบครับ
นะครับ ผู้ขายหรือผู้ผลิต
ผู้ผลิตครับ
แล้วก็ผู้ติดตั้ง
ผู้ติดตั้งสามส่วนเลย
ก็คือผู้ที่จะนำแผงสวิตช์ไปใช้งานนั่นเองสามส่วนนี้ต้องมีส่วนร่วม
อืม
ในการที่จะมาจัดทำแล้วก็ ในการที่จะร่วมกันออกความเห็นในการที่จะบอกว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วเราจะร่วมกันแก้ปัญหา หรือว่าจะทำให้การติดตั้งนี้มันเป็นไปตามมาตรฐานมัน ใช้งานได้ดีแล้วก็มีความรวดเร็วสะดวกประหยัด ทำได้ยังไง
ครับผม
ครับ
ก็คือหมายความว่าพี่ก็ได้ทำการเชิญใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบผู้ผลิตแล้วก็ผู้รับเหมา
ครับ
ทั้งหมดประมาณกี่ท่านนะครับในชุดนี้ครับ
ทุกชุดนี้เราก็ใช้คนประมาณ10 กว่าคนครับ
10 กว่าคนใช่ไหมครับอ๋อในการที่ทุกคนก็คือมาทำงานร่วมกันใช่ไหมครับแล้วก็เซต
ครับ ทำงานร่วม ครับ
คู่มือการติดตั้งตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับพี่คู่มือชุดนี้
ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ
ค่อนข้างนานใช่ไหมครับ
ค่อนข้างนาน ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละท่านก็ที่เราเชิญเนี่ยก็คือ เป็นท่านที่เป็นคีย์แมนของแต่ละแห่งนะเพราะฉะนั้น การที่จะ สามารถที่จะ ให้จัดเวลาให้สามารถที่จะมาคุยกันได้เนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องยากพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็เหมือนกับเราเริ่มจาก คือ เหมือนกับเราเริ่มจากศูนย์ก็คือว่าเรา คู่มือการติดตั้งเนี่ยเราก็ไม่เคยมีใช้งานมาในบ้านเราแต่เดิมนะครับ แต่ในอดีตเนี่ย เราก็อาจจะติดตั้งตาม typical design typical detail ของแต่ละดีไซเนอร์ที่ทำมา ซึ่งมันก็ หลากหลายฮะแตกต่างกันออกไป
ครับ
และแม้กระทั่ง ผู้ผลิตที่แตกต่างกันเนี่ยถือว่า พูดง่ายคือแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันก็มีความหลากหลายอยู่ในตัวของมันเอง
ครับ
มันก็เลยทำให้กว่าเราจะจูนให้มันมาในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะครับใช้เวลาเยอะฮะ
เยอะเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เบ็ดเสร็จก็8 เดือนได้ไหมพี่หรือปีหนึ่ง
เรียกว่า เดี๋ยว ผมว่าประมาณปีหนึ่งนะครับ
เป็นปีเลยใช่ไหมครับ
เรียกว่าใช้เวลา พูดกันง่ายๆ คือใช้เวลามาถกเถียงกันมากกว่าที่จะใช้เวลาในการเขียนด้วยซ้ำเพราะว่า
โอเค
กว่าจะเขียนเนี่ยมันต้องถกเถียงกันให้ได้ข้อสรุปก่อนว่า
ยอมรับ
เฮ้เรา จะเอายังไงกันแน่ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเนี่ย เขียนไปเดี๋ยวก็ต้องมารื้อใหม่เขียนไปเดี๋ยวก็ต้องมารื้อใหม่ครับ
ครับก็แสดงว่าจริงๆแล้วผมมาแอบดูในกลุ่มไลน์การ ชุดที่การทำคู่มือการติดตั้ง แผงสวิตช์ไฟฟ้าอยู่นะครับสนุกมากครับทุกคนมีการออกความคิดเห็นมีการถกมีการเถียงมีการนำเสนอข้อมูลอย่างหลากหลาย คือนี้พี่ก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้คือทุกคนได้ยอมรับในตัวคู่มือฉบับนี้ละตัวที่เป็นฉบับร่าง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับผู้มาร่วม ในการทำคู่มือชุดนี้นะครับผมถือว่าเป็น top three หรือ top five ของระดับประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่มือฉบับนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น คนทำงานจริงๆมาร่วมกันทำงานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้ฉบับร่างเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วจะคิดว่าพร้อมจะจัดพิมพ์หรือยังครับพี่
ก็ จริงๆก็คิดว่าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วจัดพิมพ์แล้วใช่ไหมครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราจะ ให้มันสมบูรณ์เราอาจจะมาพิสูจน์อักษรอีกนิดเล็กน้อย
ครับผม
ครับ
โอเคครับแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่ลิชัยครับสมมติคู่มือฉบับนี้เนี่ยสมมติเสร็จออกมาแล้วเนี่ยครับ พี่ในฐานะคนที่เป็นประธานการทำคู่มือชุดนี้ครับพี่มีความคาดหวังว่าคู่มือชุดนี้เนี่ย จะไปเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ก็คาดหวังว่ามันจะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การติดตั้งเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดีขึ้น การทำงานของผู้รับเหมาเนี่ยน่าจะ ง่ายขึ้น นะครับ แล้วคู่มือชุดนี้นอกจากว่า พูดถึงเรื่องของการติดตั้งแล้วเนี่ย สิ่งที่เรา ให้ความสำคัญก็คือว่าการ commissioning
อ่า
อันนี้เนี่ย แต่เดิมเนี่ยอาจจะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนก็คือว่า แต่ละเจ้าแต่ละผู้ผลิตเนี่ยก็มีรูปแบบของตัวเอง
ฮะ
ตอนนี้เราก็ทำเป็นรูปแบบมาตรฐานว่า เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะต้องทดสอบอะไรบ้าง
อืม
เพื่อให้แผงสวิตช์เนี่ย สามารถใช้งานได้ดีตามวัตถุประสงค์นะครับ
ครับผม
แล้วก็อาจจะ มีแถมอีกก็คือว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ใช้งานก็คือว่าเรามีบทพูดถึงเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยภายหลังการติดตั้ง
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วของพวกนี้เนี่ยพอติดตั้งไปแล้วก็มักจะเป็นไงครับลืมไปเลย
ครับ ครับครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเนื่อง
ลืมไปเลย
มาจากว่าตัวตู้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมันไม่มี moving part คือไม่มีส่วนเคลื่อนไหว
ฮะ
มันก็เลยไม่มีการสึกหรอไม่มีการสึกหรอทุกคนก็เลยเป็นไงครับ ไม่ไปยุ่งไม่ไปทำอะไรกับมัน
ฮะ ไม่อยากไปยุ่งคิดว่าเดี๋ยวไปยุ่งแล้วมันจะยุ่งขึ้นมาอีกใหม่
มันอันตราย
ความจริงแล้ว ผมเรียนว่าการเป็น maintenance เนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญนะจำเป็นมาก อุปกรณ์ทุกชนิดไม่ว่าใดๆก็ตามนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้ตลอดไปโดยไม่มีการบำรุงรักษา
อืม
และการบำรุงรักษาเนี่ยมันต้องทำอย่างเป็นระบบด้วยนะต้องทำให้ดีถูกต้องด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่า ของคือเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าของดีๆไปพอไปบำรุงรักษาแล้วมันเสียเลยใช้ไม่ได้
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่มีวิธีที่ถูกต้องในการบำรุงรักษานะครับ
อืม
ในเรื่องการบำรุงรักษาเนี่ยขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งว่า มันก็จะมีการ เรียกว่า inspection โดย visual inspection แล้วก็โดยใช้การ measurement ในการวัดเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยการวัดจะเป็นตัวบอกเราว่า อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เนี่ยมันจะยังคงสภาพที่จะสามารถใช้งานได้อีกนานหรือไม่หรือว่ามันต้องเตรียมตัวแล้วนะเพราะว่ามัน ใกล้จะเสียใกล้จะชำรุดแล้วนะคุณต้องเตรียมเปลี่ยนต้องเตรียมอุปกรณ์สำรองแล้วมิฉะนั้นแล้ว ขบวนการผลิตเนี่ยก็อาจจะหยุดกระทันหันได้
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นตัวสำคัญครับ
ครับผม ทุกท่านครับถ้าทุกท่านจะสังเกตนะครับว่า ถ้าเกิดสมมติเรามีวัสดุอุปกรณ์ที่ดีแน่นอนครับเราก็ต้องมีการติดตั้งที่ดี
ครับ
พอติดตั้งที่ดีเสร็จปั๊บก็ยังไม่พอนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าการติดตั้งนั้นดีก็ต้องมีการทำการ commissioning
ครับ
ใช่ไหมครับ การ commissioning ก็จะมีการวัดค่าต่างๆแล้วก็นำส่งซึ่งการ commissioning เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาผมในฐานะผู้รับเหมาตรงอย่างที่อาจารย์ลือชัยบอกเลยครับว่า แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ตัวเราแล้วแต่ผู้ควบคุมงานต้องการอะไรนะครับแต่คู่มือฉบับนี้ก็จะบอกว่าการ commissioning อย่างไรถึงจะเป็นมาตรฐาน เสร็จปั๊บก็ต้องมีการส่งมอบงาน
ครับ
ใช่ไหมครับมีการใช้งานอย่างถูกต้องและภาคสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมบำรุงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใช้งานใช้งานใช้งานแต่ไม่เคยดูการซ่อมบำรุงเลย
อ่า
เพราะประสบการณ์อีกตัวหนึ่งครับพี่ลือชัยครับที่ผมเคยเจอปัญหามาก็คือการใช้งานไม่ค่อยใช้ปัญหาหรอกครับก็ใช้งานปกติแต่บ่อยครั้งเลยครับเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมครับ
อืม
พอเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมปั๊บแล้วมันมั่ว <laughs> พอมันมั่วเสร็จปั๊บต่อนู่นต่อนี่ก็จนกระทั่งทำให้การเขาไม่เช็คเองเขาและการซ่อมบำรุงมันทำได้ยากขึ้นเพราะสายไฟมันรุงรังไปหมดเลย
ครับ
และประกอบกับงานทางไฟฟ้าทุกคนจะกลัว
อ่า ครับ
ความเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นมาตรฐานสำคัญครับ มาตรฐาน จะนำไปสู่ความปลอดภัยครับ สำหรับชีวิตและก็ทรัพย์สินของทุกๆท่าน คู่มือการติดตั้ง แผงสวิตช์ไฟฟ้านี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นส่วนเริ่มต้นที่จะทำให้อุบัติภัยทางไฟฟ้าลดลงได้ในอนาคต น่าจะมีส่วนนะครับผมคิดว่ามีส่วนอย่างมากๆเลยถ้าเราทำงานทุกอย่างอย่างที่ผมไล่ไปแล้วนะครับอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ครับ
อุบัติภัยทางไฟฟ้า ก็จะลดลงและก็อาจจะหมดหายไปในที่สุด ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณลือชัยทองดินมากเลยครับที่ได้เสียสละเวลาทั้งกำลังกาย องค์ความรู้ต่างๆประสบการณ์ของท่านที่มี มาร่วมทำงานกับทางสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยในการจัดทำคู่มือ การติดตั้งแผงสวิตช์ไฟฟ้าขอบคุณพี่ลือชัยมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และคู่มือการติดตั้งแผงสวิตช์ไฟฟ้านี้นะครับก็จะทำการเปิดตัวที่งาน TEMCA Metaverse Forward Goods ที่พัทยานะครับในวันที่2และ3กันยายนนี้ ไปพบกันที่งานนะครับ
สวัสดีครับ